สวัสดีค่ะ ร้านเมเดช็อปค่ะ วันนี้ขอรีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวรีโมท Keyless Remote Start ค่ะ กับตัวกุญแจ LCD นะคะ ติดตั้งกับตัวรถ Isuzu MuX ค่ะ รีโมทจะมีแบบ 2 แบบนะคะ จะเป็นตัว รีโมทแบบ manual ค่ะ แบบปุ่มกดธรรมดา อีกแบบหนึ่งจะเป็นตัวรีโมท LCD นะคะ ใช้งานเป็นระบบ touch screen ค่ะ จากตัวหน้าจอ ดูหน้าจอกันนะคะจะมีเป็น วันที่บอกนะคะเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ค่ะ มีเป็นเมนูภาษาไทยค่ะ ล็อกคลายล็อกเปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ แล้วก็รีโมท LCD ของร้านเรานะคะ จะมีเป็นแบบหลายแบบเลยค่ะ ว่าจะเป็นแบบ LCD นะคะ มีหลายแบบให้เลือกมากๆเลยค่ะ หลายแบบหลายสีนะคะลูกค้าสนใจแบบไหนชอบแบบไหนสามารถเลือกติดตั้งการใช้งานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของระบบกุญแจที่ติดตั้งเข้าไปใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานของระบบ Keyless กันนะคะ เพียงถือตัวรีโมทชุดนี้ค่ะ เดินเข้าใกล้ตัวรถค่ะรถจะทำการคลายล็อกอัตโนมัตินะคะ สังเกตจากหูกระจกที่กางออกเมื่อสักครู่ค่ะทำการคลายล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราเปิดประตูดูกันค่ะ นี่นะคะ ถ้าเราถือตัวรีโมทออกห่างจากตัวรถนะคะรถจะทำการล็อกอัตโนมัติค่ะ สังเกตจากตัวหูกระจกที่พับนะคะเมื่อสักครู่ได้เลย ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรีโมทชุดนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทกันนะคะ จะเป็นรีโมทแบบ manual ค่ะใช้งานแบบกดนะคะ รูปร่างหน้าตาสวยงามค่ะ จะมีเป็นการเก็บดอกกุญแจด้านหลังด้วยนะคะ เป็นตัว ดูการใช้งานสตาร์ทเครื่องยนต์กันค่ะ กดเป็นฟังก์ชันล็อกนะคะ อีกครั้งค่ะ หูกระจกกางออกนะคะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากตัวรีโมทนะคะ สามารถวอร์มแอร์รอได้เลยค่ะ อากาศร้อนๆรถจอดด้านนอกนะคะสตาร์ทเครื่องยนต์ตัวแอร์ทำงานค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็สามารถดับเป็นตัวสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวรีโมทได้เช่นเดียวกันค่ะ มาดูการใช้งานกันนะคะ ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะจากตัวรีโมทเรามาดูการใช้งานเป็นตัวจอ LCD กันบ้างนะคะ โดยการสั่งสตาร์ทค่ะตัวรีโมท LCD นะคะเลือกติดตั้งเป็นแบบ ทรงนี้เลยค่ะ สีดำพร้อมติดโลโก้ Isuzu สวยงามเลยนะคะ แล้วเรามาดูเป็นตัวการใช้งานกันค่ะ กดเป็นฟังก์ชันล็อกนะคะ3ครั้งค่ะ กระจกทำการกางออกแล้วนะคะ ทำการสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ จากตัวรีโมท LCD นะคะ พิเศษกว่านั้นนะคะในขณะที่เราทำการสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ค่ะ เราสามารถ กดเป็นฟังก์ชันล็อกรถได้เลยค่ะ กดล็อกรถนะคะไฟเลี้ยวกระพริบค่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน รถทำการสตาร์ทอยู่นะคะ เปิดตรงตัวประตูค่ะ การล็อกอยู่นะคะขณะที่เครื่องยนต์ทำการติดอยู่ค่ะ อันนี้สะดวกสบายนะคะสำหรับลูกค้าที่ทำธุระนอกรถจะเป็นร้านสะดวกซื้อของหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงมีเด็กมีผู้หญิงมีรถนะคะ สามารถปลดล็อกรถได้เลยค่ะ โดยไม่ต้องดับเครื่องนะคะ อันปลอดภัยมากๆเลยค่ะ เรามาทำการดับเครื่องผ่านตัวรีโมท LCD กันนะคะ ทับที่ตัวหน้าจอค่ะ ทำการดับเครื่องยนต์เป็นที่เรียบร้อยค่ะจากตัวรีโมท LCD เรามาดูการใช้งานในส่วนของการเปิดฝาท้ายนะคะ อันนี้อัปเกรดเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้ามาค่ะ ดูการใช้งานกันนะคะ รถต้องคลายล็อกอยู่นะคะกดเป็นฟังก์ชันคลายล็อกค่ะ3ครั้งค่ะ 1 2 3นะคะ รอสักครู่ค่ะ ฝาท้ายทำการเปิดนะคะ จากตัวรีโมท LCD ค่ะ สามารถกดปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ ระบบเดิมลูกค้าไม่สามารถกดปิดตัวฝาท้ายจากตัวรีโมทได้ค่ะ อันนี้ตอนนี้สามารถกด control ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานผ่านตัวสมาร์ทโฟน control กันนะคะ เป็นการใช้งานผ่านตัวมือถือค่ะ การใช้งานนะคะ จะเป็นตัวฟังก์ชันล็อกคลายล็อกฝากระโปรงท้ายสั่งสตาร์ทเครื่องยนต์ค่ะ พิเศษกว่านั้นนะคะ ก็จะเป็นการเช็ค GPS เช็คพิกัดค่ะรถอยู่ส่วนไหนตำแหน่งไหนของประเทศหรือว่าต่างประเทศนะคะ สามารถดูจากตัวมือถือได้เลยค่ะนี่มือถือเครื่องเดียวนะคะ สามารถพกเป็นมือถือหนึ่งเครื่องค่ะ เช็คได้ทั้งหมดเลยล็อกคลายล็อกสตาร์ทดับเครื่องเช็ค GPS ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องรีโมทอีกต่อไปเลยค่ะ เรามาดูการใช้งานกันนะคะ รถทำการล็อกอยู่นะคะขณะนี้หูกระจกพับค่ะ เรามาดูการคลายล็อกกันค่ะ สัมผัสที่ตัวหน้าจอได้เลย หนึ่งครั้งนะคะ ไฟกระพริบค่ะ แล้วก็จะมีหูกระจกที่กางออกค่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานเป็นตัวฟังก์ชันล็อกกันนะคะ กดหนึ่งครั้งค่ะ รอสักครู่นะคะ ไฟเลี้ยวกระพริบแล้วก็จะมีเป็นตัว หูกระจกที่พับค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานผ่านตัวสมาร์ทโฟนกันบ้างนะคะ จะเป็นตัวหน้าจอค่ะ ต้องกดตัวล็อกก่อนนะคะ กระจกพับค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการสตาร์ทเครื่องยนต์กันค่ะ อันนี้กดจากตัวตรงนี้ได้เลยนะคะจะมีเลขบอกระยะค่ะ 3 2 1 นะคะ แล้วก็ปล่อยได้เลยค่ะ รถทำการสตาร์ทเครื่องยนต์นะคะ จากตัวมือถือสมาร์ทโฟนค่ะ ตรงนี้เลย ก็สามารถดับเป็นตัวเครื่องยนต์ได้เช่นเดียวกันนะคะ จากตัวมือถือค่ะ กดเป็นฟังก์ชัน start stop ค้างไว้ได้เลยค่ะ จะมีเลขบอกนะคะ 3 2 1 ปล่อยทำการดับเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลย ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานผ่านตัวสมาร์ทโฟน control กันบ้างนะคะ สามารถกดเป็นฟังก์ชันเปิดฝากระโปรงท้ายได้เลยค่ะ นี่นะคะ ฝากระโปรงท้ายทำการเปิดอยู่ค่ะ จากตัวสมาร์ทโฟน control นะคะ สามารถสั่งปิดเป็นตัวฝากระโปรงท้ายได้เช่นเดียวกันค่ะ จากตัวสมาร์ทโฟนนะคะ นี่ค่ะ กดไปได้เลย นี่นะคะ ทำการ ปิดจากตัวสมาร์ทโฟน control เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยนะคะ มือถือหนึ่งเครื่องกับตัวรีโมท LCD นี่ได้ทุกตัวเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็รีวิวสินค้านะคะ เป็นตัวรีโมทแล้วก็จะเป็นตัวรีโมท LCD นะคะ สตาร์ทเครื่องยนต์ ดับเครื่องยนต์ เป็นระบบ Keyless ล็อกล็อกอัตโนมัติ แล้วก็ว่าจะเป็นตัวสมาร์ทโฟน control นะคะตอนนี้รีวิวครบเรียบร้อยนะคะ จะเป็นฟังก์ชันต่างๆนะคะ สะดวกสบายทันสมัยค่ะ ทั้งตัวสีสันทั้งตัวพวกการใช้งานต่างๆค่ะ คือครบครันเลย ลูกค้าถ้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอคลิปรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะเป็นการใช้งานต่างๆได้ค่ะ จะเป็นทางเพจ LINE นะคะ หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือทั้ง2เบอร์นะคะ แปะอยู่ทางหน้าเพจค่ะ แล้วก็ walk in ร้านทั้ง2สาขาเลยค่ะ วันนี้ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ